จิ้มจิ้มซีฟู้ด สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินมาแล้วครับกับเมนูฉลองหมื่น sub ครับเป็นอะไรครับมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับทุกคนชืบชืบชืบน้องหมูหันนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่มาติดตามกันวันนี้เดี๋ยวเรามากินกันแบบว่ากรุ๊ปนะฮะกรุ๊ปจวดไปเลยนะครับอ่ะไปไปดูกันเดี๋ยวขอไปจัดแจงน้องก่อนนะ นี่น้องมาอยู่ตรงนี้กับเราแล้วนะครับอ่าเป็นเมนูที่เราจะได้เฉลิมฉลองไปด้วยกันแล้วก็จะได้เดินต่อไปแบบหมูหมูนะทำอะไรก็จะได้ง่ายๆนะครับก็เนี่ยแหละกินไปด้วยกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่มาติดตามนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กี้ด้วยนะครับจะได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยนะครับไปวันนี้กินกันเลยนะครับมีน้ำจิ้มเป็นซอสหวานซีอิ๊วหวานใช่ไหมครับผมแล้วก็เป็นกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือทางร้านเขาให้มานะครับแต่ว่าเราไม่เราไม่กินเรากินของเราเองเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของจริงๆน้องมีขาอยู่นะครับก็เลยเอาออกมาก่อนนะครับ <laughs> แบบแอบตกใจนิดนึงนะครับอ่ะนี่ครับเดี๋ยวเราจะกินกันไปเรื่อยๆนะครับปกติเรากินน่ะเราก็จะเห็นเขาแบบแล่บางๆมาให้แล้วใช่ไหมเขาถ้าเกิดไปไปตามร้านอาหารอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือมาเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับอืมน่าจะกินได้หลายมื้ออยู่สามารถเอาเนื้อมันเอาไปทำอย่างอื่นได้แต่ไม่แน่ใจคงกินไม่หมดหรอกมั้ง แต่หอมมากทุกคน มันหอมจริงๆอืม อ่าเรามาเริ่มชิ้นแรกครับนี่เลยหมูหันของเรานะครับ หนังน่าจะกรอบมากเลยอ่ะขอชิมแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะครับ อืม อืม อืมอืม อืม อร่อย เขาหมักกำลังดีมากๆเลยอะครับอืม ดีดีดีมากๆ <laughs> บ้านอยู่สุพรรณเนาะ จุดที่มันฟินมันก็คือจุดของหนังมันนี่แหละเนาะ มาอีกชิ้นหนึ่งครับเดี๋ยวอันนี้จะลองจิ้มน้ำจิ้มดูอุ้ย ดูมันแบบว่า กรอบๆเลยนะ ขอน้ำจิ้มนี้ก่อนเพราะว่ามันต้อง ส่วนใหญ่เขากินกับน้ำจิ้มซอสหวานกันนะครับอืม ถึงต้องมีแบบผักชีอะไรอย่างเงี้ยด้วยปะ อืม อืม ชิ้นน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอืม ทุกคนฮะ ได้มากว่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเราเนี่ย ไปกันต่อเลยนะครับขอน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อืม อันนี้เป็นขามันครับ หนังเขาก็จะไม่กรอบเท่าช่วงตัวนะฮะ เนื้อเนื้อหน่อย อืมอร่อย หนังหนังล้วนๆเลย อืม อุ้ย อืมอร่อยครับ ตรงข้างๆที่เขาจะย่างเกรียมๆหน่อยครับทุกคนอืมแล้วมันจะติดหนังมานิดนึงแล้วมีเนื้ออยู่ตรงนี้หน่อยนึง อร่อย อืม อร่อยว่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เข้าเพราะว่ามันก็จะเป็นความหนังหมูนะครับมันก็จะมีความเลี่ยนสักนิดนึง ขาหมู ขาหมูเล็ก เหมือนหนังเป็ดนะ มันคงฟินนะครับกินจิ้มซีฟู้ด เป็นคนชอบกินแบบว่าเล็มๆกินนะครับเล็มๆคือการกินแบบ เก็บเก็บกินอ่ะอืมเล็มกินอ่ะกินแบบอยู่ที่แบบว่า อยู่ขอบขอบอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบนะครับอ่าเนี่ยชอบกินแบบขอบขอบที่มันติดความไม่เกรียมสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อืม แตงกวามาแก้เลี่ยน อืม คงกินกันไม่หมดนะครับทุกคนคงเก็บไว้เพื่อนๆเราได้กินด้วยนะครับอืม เพราะว่ากินคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับหมูทั้งตัวเนี่ย <laughs> หมูชิ้นหนาๆนะ กรอบดีจัง อีกชิ้นหนึ่ง เอาละครับทุกคนกินประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้เหลือไว้ไปกินกับเพื่อนๆไปฉลองช่วงสงกรานต์กันพอดีด้วยนะครับก็เนี่ยแหละครับเป็นเมนูฉลองครบหมื่นซับยังไงก็เราก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้กี้ไปเรื่อยๆอยากให้กินอะไรบอกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ถือโอกาสนี้บอก ร่วมอวยพรปีใหม่ให้กับทุกๆท่านนะครับในวาระสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงตอนนี้เป็นหลักเลยเนาะนะครับแล้วก็ให้ดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากภาวะโควิดให้ได้นะครับ สู้ๆนะครับก็รักษาระยะห่างแล้วก็ดูแลตัวเองตลอดเวลานะครับ อย่าไปที่ที่มีความเสี่ยงนะครับขอให้ทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะครับทำอะไรก็หมูหมูง่ายๆเหมือนเมนูหมูหันในวันนี้แหละนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่มาติดตามเดี๋ยวเราก็จะมีเมนู สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น แสน ห้าแสนล้านซับไปเรื่อยๆนะหวังว่าเราจะได้มีกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับลาเพียงเท่านี้กินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับ น้องหมูจะไปให้เพื่อนกินแล้ว <laughs>